มึงเขียนหนังสือไม่ถูกเหรอ
กูไม่แน่ใจ
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
LA หมา มะม่วงเดี๋ยวนะมันเขียนยังไงมันเขียนยังไงมันเขียนยังไง
อะไร
แป๊บนึง
search อะไรอ่ะ
กู search ว่ามันเขียนยังไงให้ถูก
มึงเขียนหนังสือไม่ถูกเหรอ
กูไม่แน่ใจ
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
LA
เพราะจะเรียนเหรอ
ไม่เล่นนะ101อ่ะ
พี่โดมเป็นไงบ้างครับ ได้คำตอบหรือยัง
คือได้แต่ว่าก็ไม่ใช่เลยอ่ะ ไม่ใช่กับวัตถุดิบเลยอ่ะ
อ่ะกูเฉลยกูตอบแล้ว
อ่ะเชฟไปเฉลย
ก็มันเขียนว่าม้าม่วงหีมม้าผ่านมึงจะไปพลิกผัดพลิกผักได้ไงอันนี้คือชื่อเมนูแล้วเนี่ย
โอเคเชิญเชฟเจฟเข้าไปเฉลยนะครับไปแล้วครับ
อ๋อใช่
ไปเฉลย
ก็เมื่อกี้กูตอบแค่ไก่ผัดเป็นมะม่วงก็คือไม่ถูกต้องมีหินมะพร้านด้วย
มึงตอบคำว่าเม็ด
เฮ้ย
เออไก่ผัดเป็นมะม่วงหิมพานต์
มึงเขียนแล้วมึงตอบคำว่าเม็ดแล้ว
ก็กูพูดแล้วก็โอ๊ยกูพูดไปแล้วไงไก่ผัดเป็นมะม่วงหิมพานต์กูไม่ต้องเขียนก็ได้
พร้อมนะครับ เฉลยนะครับ
คำว่าอกไก่ได้ปะ
กูไม่น่าจะอกไก่หรอกกูว่าน่าจะไก่เฉยๆนี่แหละ
ไป
อาหารวันนี้คือ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับผม
โหอีโดมกูตอบเป็นปากพูดไปแล้ว
ขาดคำว่าเม็ด มึงตอบไม่ครบ
ครบ